อยู่สระบุรีครับ มาหาข้าวกินข้าวอร่อยนี่เป็นไงบางร้านร้านอะไรนะบาง
เตี๋ยวเนื้ออิสลาม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออิสลามแก่งคอยครับนี่ พี่น้องมุสลิม นี่ครับ อันนี้ร้านข้าวมันไก่
ครัวมุสลิม
ครัวมุสลิมครับ นี่ครับนะบางหล่อไหมทำกับข้าว
นี่ไม่มอง
เอ๊ะ ครับมาสระบุรีก็มาตลาดอะไรครับอิ่มเอมตลาดอิ่มเอมสระบุรีครับ ในตัวเมือง มากินได้ครับ สลัดแขกครับ ร้านสเต็กครับที่สระบุรี เอ๊ะไงวาง เอ้ยอร่อยนะครับสเต็ก และอาหาร หลาย ๆ อย่างพี่น้องมุสลิมครับ ที่สระบุรี อร่อยอร่อยครับ นี่ดูดูดูแม่ค้าดูแม่ค้าเอ๊ ครับมากินได้ครับมาสระบุรี เนื้อคัตสึกับเนื้อทอดจิ้มแจ่วครับ